ค่ะอยากให้พูดถึงความรู้สึกของการเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับดีน่าในครั้งนี้นิดนึง
ค่ะ ก็จริงๆดีใจมากเพราะว่าดีน่าก็เป็นแบรนด์ที่เหมือนเราได้ยินมาแบบนานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆเปิดทีวีมาไปเดินห้างอะไรก็เจอก็วันนี้ได้มาแบบเป็นตัวแทนแล้วก็ represent เอ่อความเป็นดีน่าก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
อยากให้ฝากผลิตภัณฑ์ดีน่าแล้วก็แคมเปญนิดนึงค่ะว่าเชื่อว่าดีมันต้องดีในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็แคมเปญใหม่ของดีน่านะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะโอเค <laughs> ค่ะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของดีน่าด้วยนะคะคือเรามีหลากหลายมากโอ้โหอยู่ทางโน้นมันมีทั้งแบบงาดำแล้วก็ธัญพืชอื่นๆแบบเยอะแยะมากเลยค่ะแล้วก็สำหรับใครที่กลัวเบื่อก็สามารถเอาไป
มาเป็นฝั่งถ่ายรูปกันหมด
mix ทำในสูตรต่างๆหรือว่าไปปั่นกับโยเกิร์ตกับเวย์กินสมัยนี้ก็คือแบบง่ายมากหลากหลายสุดๆค่ะ
อย่างแคมเปญนี้น่าจะบ่งบอกถึงอะไรสำหรับตัวต้าเหนิงเองของเชื่อว่าดีมันต้องดีน่า
ค่ะเออถ้าอย่างถ้าอย่างตัวหนูเองก็ represent ความที่แบบเราแบบทำงานหนักมากๆแบบทำหลายๆอย่างมากๆแต่ว่าพอเราเชื่อว่าแบบเราทำมันได้ดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือแบบมันต้องออกมาดีถ้าเราเชื่อในตัวเอง
คุณจะไปเข้าฝั่ง
แสดงว่าปกติก็คืออยู่บ้านนี่คือเราเอาเมนูดีน่ามา mix mix นี่อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แบบบางทีเราก็เอามาผสมแบบเอามาปั่นมาผสมอะไรเงี้ยหนูเป็นคนชอบกินงาดำอยู่แล้วโดยส่วนตัวค่ะแล้วก็พอแบบมาเจอดีน่าที่แบบเวลาเดี๋ยวนี้คือเหมือนเราไม่ได้สามารถกินได้แบบไม่เลือกเหมือนตอนเด็กๆแล้วอะค่ะเราก็ต้องเหมือนหาอะไรที่ที่แบบเรากินได้ระหว่างวันแล้วก็ดีน่าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่แบบเราแบบไม่ต้องกลัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ท้องด้วย
เรามีเคล็ดลับอะไรอยากจะบอกไหมแบบว่าเผื่อใครอยากได้สูตรลับของเราที่แบบต้องคู่กับดีน่าเราเนี่ย
อ๋อจริงๆหนูว่ากินสลับไปเรื่อยๆค่ะว่าแบบวันนี้อยากกินแบบนี้เพราะดีน่าเนี่ยเขามีหลายสูตรมากๆก็ทุกคนสามารถเลือกตามชอบได้เลยแล้วก็สามารถแบบสลับระหว่างวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าห่วงเรื่องแบบเอ่อการแบบเขาเรียกอะไรวัยการแบบความเขาเรียกอะไรการแก่เหรอคะชะลอวัยเออไม่รู้จะพูดไงแต่ถ้าอย่างงาดำที่หนูชอบกินอะค่ะมันจะช่วยเรื่องแบบมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เหมือนช่วยชะลอได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สุดท้ายแล้วฝาก
ค่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์ของดีน่าด้วยนะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะ
เออโอ
อ่ะ
เออโอเค
เคค่ะ
ครับ
นะอ่ะ
อันหนึ่งค่ะป่วย
อ่ะอัปเดตอาการเป็นยังไงบ้างเข้าโรงพยาบาลพร้อมกัน
เกิดอะไรขึ้น
เออคือเหตุการณ์ต่างกันนะคะแบบถึงว่าเจนเนี่ยเขาเขาเป็นอยู่แล้วเขากระดูกหลังเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ว่าหนูเนี่ยเป็นหลังจากนั้นแต่ว่าเป็นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์กันคือหนูเหมือนถ่ายงานอยู่แล้วก็เกิดจากการเกร็งตัวแล้วเหมือนบิดแล้วมันดังกรอกแล้วก็เหมือนขยับไม่ไม่ได้เลยก็เลยกลายเป็นว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนไปสองข้อค่ะแล้วก็ไปแตะเส้นประสาทขวาไอ้ขาขวาเลยถ้าแบบยืนนานหรือนั่งนานอย่างเงี้ยมันก็จะแบบชาแล้วก็แบบเหมือนไม่ ไม่ค่อยรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานก่อนหน้านี้ของเรามันมีสัญญาณบ่งบอกไหมครับว่ามันจะกรอบขนาด
เออ
ไม่มีเลยค่ะคือตอนที่หนูเป็นอะหนูก็ตกใจมากคิดว่าเหมือนอาจจะเป็นแบบความแก๊สของเราที่แบบปวดเมื่อยปกติแต่ว่า
เอี้ยวตัวนิดนึงอะไรอย่างงี้
ใช่แต่ว่าพอมันเป็นจังหวะที่แบบดังก๊อกแล้วมันแบบเหมือนกลับมาแบบเหมือนเดิมไม่ได้แล้วมันเจ็บมากเลยค่ะก็เลยไปโรงพยาบาล แล้วไปสแกนเข้าเครื่องอะไรก็เลยรู้ว่าหมอนรองเนี่ยมันเคลื่อนแบบไปสองข้อตอนแรกก็งงว่าแบบคนเรามันเป็นกันได้ง่ายๆเลยเหรออะไรเงี้ยหมอก็เลยบอกว่าอ๋อใช่เพราะว่าหนูอาจจะแบบกล้ามเนื้อแข็งแรงไม่พอในจังหวะนั้นหรืออาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนมันพยุงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเคลื่อนแล้วก็ไปแตะเส้นประสาทขวาจริงๆต้องพักสามเดือน
ไม่งั้นพี่ขอ ขอขยี้ยิ่งตอนที่มันก๊อกอะมันมันจากอะไรนั่งบิดตัวเอี้ยว
นั่งบิด
เหมือนเหมือนนั่งนั่งแล้วก็เหมือนเกร็งท้องเขาเรียกว่าอะไรนั่งแล้วเหมือนเออ
ตัวหรือว่า
เหมือนนั่งแล้วแบบนั่งไม่ถูกท่าแหละค่ะแล้วเหมือนพอบิดตัวมันกล็อก
อ่า แล้วก็แค่เอี้ยวตัวบิดตัวปุ๊บ
ใช่ใช่ค่ะ
เรารู้สึกเลยเหรอว่ามันกล็อกเลย
มันกล็อกแล้วมันเจ็บมากๆเลยค่ะแล้วก็
มันจี๊ดเลยเหรอ
เออ
ขาขวามันก็แบบไม่รู้สึก
เอาขาก็ชาไปด้วย
ใช่มันชาใช่เพราะไม่ไปแตะเส้นไปไปทับเส้นประสาทขวานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา
ณตอนนั้นคือคิดถึงหมอเลยหรือว่าคิดแค่เดี๋ยวมันก็หายหรือว่า
คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะเพราะตอนนั้นหนูถ่ายงานอยู่ก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องรีบถ่ายงานให้เสร็จแล้วก็แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพราะว่ามันไม่ปกติแบบไม่เคยเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าระหว่างถ่ายงานมันก็ยังมีความจี๊ดจี๊ด
ใช่ก็ร้องไปด้วยถ่ายไปด้วยแต่ว่าก็ถ่ายให้เสร็จ
เออเธอต้องพยายามขนาดนั้นเลยเหรอเหนิง
ก็ คือหนูไม่รู้ว่ามันหนักแต่หนูรู้ว่าหนูเจ็บแล้วก็อยากจะแบบให้มันเสร็จ
อ่า คิดว่าเคสขัดย่อปกติ
อา
ใช่ไปก่อนแล้วค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วแล้วงานนี้มันต้องยิ้มหรือว่าต้องอะไรมาแสดงสีหน้าหรือยังไงไหม
ดีที่มันโชคดีที่มันยิ้มไม่มากค่ะ
อ๋อ
อา
อ่ะแล้วพอไปโรงพยาบาลหมอเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้เราตกใจไหมว่ามันถึงขั้นนี้เลยเหรอ
เออ
<laughs> เป็นเพราะว่าจริงๆหนูรู้สึกว่ามันไกลตัวมันน่าจะเป็นสำหรับคนที่อายุแบบเยอะหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะเออหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยอ๋อมันถึงหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ อืม
ขั้นตอนการรักษาของหมอยังไงคะเหนิง
คือมันจะไม่หายไปเลยตลอดชีวิตค่ะเพราะว่ามันเคลื่อนไปแล้ว ก็คือต้องเหมือน maintain แบบพยายามจะทำให้แบบ
กายภาพเหรอ
กายภาพแต่ว่าตอนนี้หนูเจาะหลังกระดูกหลังฉีดสเตียรอยด์เข้าไปแล้วค่ะก็
อ่าอ่า
ช่วย ได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเหมือนแบบใช้ชีวิตไม่ค่อยดีค่ะหมายถึงว่ายังเอาไปทำให้มันแบบ
extreme เหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนยังยังไปกระแทกมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยังจะปวดแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเพิ่มได้อีกไปเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
วันที่มันเคลื่อนแล้วมันไม่มีทางกลับมา
เครียดไหมลูกกับแบบแบบต้องเป็นตลอด
มันกังวลไหมกับการ
จริงๆ
ชีวิตเลย
ใช้ชีวิตไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เครียดนิดนึงเพราะว่าจริงๆหนูต้องพักสามเดือนแบบไม่วิ่งไม่ใส่ส้นสูงไม่อะไรแต่ว่าหนูถ่ายพุทธานาคีอยู่ค่ะแล้วมันก็เหมือนจะแบบมีบูบูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อ๋อ
กลัวว่ามันจะหนักไปกว่านี้อีก
แล้วหมอแนะวิธี
จริง
save ไหมอันทั้งทั้งที่เราต้องทำงานอยู่อย่างเงี้ย
ๆวิธีจริงๆหมออยากให้นอนอยู่นิ่งๆเฉยๆค่ะ
ใส่เครื่องพะรุงพยุงหลังหรือว่าอะไรไม่ได้ไหม
จริงๆหนูมีเข็มขัดพยุงหลังต้องใส่ตลอดค่ะ
อา
อ๋อเหรอ เราดูเราดู หน่อยเลยนะหมายถึงอ่ะ
น้อยมากจริงๆหนูว่าซ่าเพราะว่ามีรอบนึงที่แบบหนูเข้าไปแล้วใช่ป่ะคะแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูไหวหนูแบบแค่นี้เองหนูออกไปทำงาน
อืม อ่า
แล้วหนูก็กลับเข้าไปเลยอีกวันหนึ่งเพราะว่าแบบว่าหนูยืนแบบยืนได้แบบไม่นานอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็ต้องแบบไม่ใส่ส้นสูงไม่วิ่งไม่กระโดดอะไรเงี้ยออกกำลังกายก็แบบเหมือนยังไม่ได้
เออเออ อย่างนั้นวันนี้พอออกมาทำงานแล้ว ท่าไหนที่มันจะทำให้เราปวดขึ้นมาทันที
จริงๆก็ทุกทุกท่าค่ะเพราะว่าเหมือนมันเจ็บอยู่แล้วนิดนึงมันเหมือนมันเป็นเรียก ปวดรำคาญป่ะคะ
อ่
เออปวดรำคาญ
ถ้าเหมือนแบบเอี้ยวตัวนิดนึงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะจี๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้ายืนนานๆก็เดี๋ยวแบบอีกแป๊บนึงขาขวาก็จะชาแหละอะไรอย่างเงี้ย
าแต่อย่างงานเราสมมติอย่างงานเรามันต้องมีเดินแบบแต่ละครหรือว่าจะ
แสดงว่า
เออ
ต้องมีฉากอะไรอย่างเงี้ยมัน
ก็อดทนเอา
แต่ว่าก็ถึงทำให้เราแบบพลาดงานนั้นไปใช่ไหมคะ
จริงเหรอ
อะไรนะคะ
หมายถึงหมายถึงว่าพอเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้บางงานต้อง cancel หรือบางงานจะต้อง
cancel ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
จริงจริงจริงมีก่อนหน้านี้ที่หนูเข้าโรงพยาบาลที่แบบเหมือนกองหนังก็ต้องเหมือนแบบขยับช่วยเราอย่างก็ขอบคุณมากๆแต่สุดท้ายก็กลับไปถ่ายค่ะหนูไม่ได้พักแบบที่หมอบอกค่ะ
อ๋อ
อย่างอย่างตอนอย่างตอนนี้เวลาเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะแบบมีความเกรงเกรงกังวลไหมว่าแบบเฮ้ยอันนี้ฉันจะ
ไม่เหนอแล้วต่อไปต่อไปแล้ว
ว่ามันจะกระทบ
เดินได้ไหมอะไร
จริงๆก็
กับ
อย่างเงี้ยเออ
กังวลค่ะเพราะว่ามันก็เป็นแบบกระดูกสันหลังเนาะก็มันเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามจะแบบใช้ชีวิตให้ปกติให้ได้เพราะว่ามันก็ยี่สิบแปดเองค่ะหมายถึงว่ามันจะหยุดไปเลยก็ไม่
เออ
อย่างหนึ่งถามหมอไหมว่าการผ่าตัดมันช่วยไหมหรือว่า
ได้อะไรเงี้ย
ทานยากายภาพไปเรื่อย
คือหมอบอกว่ามันก็จะช่วยให้ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่มีทางหายอยู่แล้วอะไร
แล้วคุณหมอได้แนะนำท่าแบบบิดที่ถูกต้องไหม
เออ
จริงๆหนูต้องไปกายภาพค่ะ ถูกแบบให้บ่อยที่สุดยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันมีท่าที่บิดถูกต้องได้ไหมถึงจะไม่ได้
เนาะ
บิดตอนนี้ยังไม่ได้เลยค่ะใช่ใช่
ไม่ได้เลย
เนอะสุดท้ายก็ต้องบา
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกัน
balance ชีวิตใหม่ไหมในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่หนูก็ทำไม่ค่อยได้ค่ะแต่ว่า
balance ยังไม่ได้
อ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นหมอบอกว่ามันร้ายแรงสุดคืออะไรถ้ามันยัง
<laughs> ร้ายแรงสุดเหรอคะ
ใช่
เออ
จริงๆมันก็ร้ายแรงอยู่แล้วเพราะว่ามันแต่ว่ามันเคลื่อนไปแล้วแล้วก็ไปทับเส้นประสาทขวาแล้วแต่ว่ามันยังไปทับไม่มาก
อ่าใช่ใช่
อืม
คือมันยังไปทับได้อีกแต่มันไม่ต้องทับก็ได้ก็ดีอะไร
อ่
อย่างอย่างอย่าง
อย่างเงี้ย
า
อย่างนี้มันนั่งรถไปนานๆก็ไม่ได้สินั่งนานๆใช่ไหม
ก็จะปวดปวดก็ต้องขยับตัวบ่อยๆใช่ค่ะ
เออ
โอ้โห
แสดงว่าถ้าเห็นเหนิงเดินไปเดินมาบนเครื่องบินก็ไม่ต้องแปลกใจ
ใช่ใช่ดูเห็นหนูขยับบ่อยๆไม่ต้องแปลกใจใช่
เออเหนอแต่ดูเรื่องซีเรียสแต่ไปดูเหนิงแบบว่ายัง
นะฮะกังวล
เออ
ดูหน้า
นี่หนูรู้สึกว่าหนูทำอะไรแบบไม่ได้ไปกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันขัดใจตัวเองใช่ไหมปกติเราเป็นคนที่แบบว่าฟุบฟับฟุบ
เออ
ใช
ฟับแต่ว่าตอนเนี้ย
เอ่อ
ใช่ค่ะก็จะนิดนึง
เจ เจเจเขาว่ายังไงบ้างลูก
แล้วเจเขาว่าไงบ้างพอเจเขารู้เรื่อง
คือเจเขาเป็นมานานมากแล้ว
อ่ะ
เอาเจเขาเป็นมาก่อน
พอเขาเป็นอีกรอบนึงเขาก็เลยเหมือนเขาชินแล้วเขาใช้ชีวิตได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูที่แบบไม่เคยเป็นเลยแบบไม่เคยมีอาการเกี่ยวกับกระดูกหรืออะไรอย่างนี้เลย
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะมีกระดูกที่แบบเหมือนหนูโตหนูสูงเร็ว
เออ
เออ
มีบ้างแต่ว่าไม่เคยแบบเกี่ยวกับหลังที่แบบเอี้ยวตัวไม่ได้นั่งนานไม่ได้หรือว่าจะปวด
ก็คือเป็นอาการเดียวกันเลย
เจหนักกว่าค่ะเจเลื่อนไปสามสี่ข้ออะไรอย่างเงี้ย
เจ๊หนักกว่าด้วย คำแนะนำของเขาคืออะไร
ในในฐานะคนเป็น
ทน
ระหว่างระหว่างที่เจระหว่าง
คน
ทน
ที่ระหว่างที่เจเขาเป็นเราได้เห็นอาการเจแล้วเรายังไงบ้างนะตอนนั้นที่เรายังไม่รู้ว่าเราเป็นเลย
ก็งงว่าแบบมันแบบมันเออมันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่าเขาแบบเหมือนเขาเป็นเท้าแบนด้วยเขา
อายุยังน้อยทำไม
อ่า
ขอโทษนะเขาเป็นเท้าแบนด้วยเขาเป็นแบบเหมือนกระดูกเคลื่อนไปด้วยแต่ว่า
อ่า
หนูไม่เคยเข้าใจอาการมันจริงๆอะค่ะ
อ่าเข้าใจอ่ะ
ไม่เคยแบบไม่รู้ว่าแบบลุกก็ยากนั่งก็ยากเอี้ยวตัวก็ยากขยับก็ยากอะไรเงี้ยพอมาเป็นเองอะคือตลกมากเลยค่ะเพราะว่าเจเข้าไปก่อน
อ่า
แล้วหนูเข้าตามแล้วที่โรงพยาบาลใจดีมากจัดให้อยู่ห้องตรงข้ามกัน
อ๋อ
แบบเหมือนเผื่อเหงาก็ยังแบบ
เออ
ก็เดินข้ามไปข้ามมา
เออแต่จริงๆหนูก็ไม่ลุกเลยเพราะหนูลุกไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เจเขาก็ลุกมาบ้างอะไร
เออเขาเขาบอกเขา เขาบอกเราไหมว่าเขาบอกเราไหมว่ายินดีต้อนรับ
แต่เจเขามาดูบ้างด้วย
welcome อะไรอย่างเงี้ย
เออ welcome ค่ะอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆมันคุยกันมาเพราะด้วยความที่มันเป็นอาการเดียวกัน
เออเราเดียวกัน
แต่มันไม่มันคนละเหตุการณ์แบบ
เออ
แต่ว่าเออมันโรคเหมือนกัน
คือแปลกมากใช่อ่ะ
อ่าสมมติฐานโรคเหมือนกัน
ข้อเดียว มีข้อที่เหมือนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยเออ
โอ้โห
แต่มันเป็นข้อยอดฮิตอยู่แล้วอ่ะแอล
เอาข้ออย่าง
สี่แอล
คู่แท้แล้วล่ะ
ห้าใช่
พูดแพ้
แล้วนี้เราต้อง
คู่แท้แล้วล่ะ
เรางงไหม
แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นไปกับหนูนะคะ
ไม่เรางงเรางงไหมด้วยความที่
โปรดรักษาสุขภาพ
แล้วอย่างนี้เราต้องนัดกันไป
ด้วยความที่เราเป็นแฟนกันแต่ทำไมเป็นเหมือนกันน่ะ
เออใช่
ค่ะ
เรางงไหมอ่ะ
เออ เป็นเออ
ไม่รู้อะค่ะ
เออ
แต่ก็แบบหมอบอกว่ามันเกิดขึ้นได้แหละค่ะแบบจริงๆคนเขาก็เป็นกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วอย่างนี้ต้องนัดกันไปกายภาพไหมคะ
ต่างคนต่างไปค่ะเพราะว่าเหมือนอาการมันก็แบบไม่ได้เท่ากันเหมือนเขาก็จะแข็งแรงกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนละแบบ
เข้าใจหัวอกเขาแล้ว
เออ
เข้าใจเลยเพราะว่าเป็นแล้วเป็นหนักกว่าเขาด้วย
หรือว่าเราต้องออกกำลัง หรือว่าเราต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น
จริงๆต้องเป็นแบบนั้นค่ะจริงๆหนูว่ารู้สึกว่าตัวเองก็แข็งแรง มาตลอดอ่ะหมายถึงว่าร่างกายไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ามาเจอก๊อกเดียวก็ไปเลยเหมือนกัน
ระดับหนึ่ง
และและนอกจากนี้ก็คืออันนี้ก็ภูมิตกด้วยเลย
เออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะหนูเป็นแบบแพ้ง่ายอยู่แล้ว
อ่า
ดวงไม่ค่อยดีไหมปิด
เราคิดว่าเราจะควงคู่ไปทำบุญกันคู่กันมั้ย
อืมดวงไม่ค่อยดีไหม
เออ
อะไรนะคะ
ไปทำบุญคู่กันมั้ย
วัดไหนดีคะ
<laughs>
เกี่ยวไหมว่าแบบเป็นปีชงคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหม
เราเออเรารู้สึก ชงไหมปีนี้ชงไหม
เหมือนหนูอ่านแล้วชวดไม่ชงนะคะแต่แต่ว่าแต่ว่าชีวิตหนูมันมันก็เป็นแบบนี้แบบมาตลอดอยู่แล้วใช่ค่ะ
เออ ร่างกาย
เราเคยรู้สึกแบบอยากจะพากันไปทำบุญเลยไหมแบบรู้สึกที่ทำไมต้องมาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนมันเหมือนมันเกิดแต่กับเราจนเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเป็น
อ่า ใช่
big deal ขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำบุญกันเรื่อยๆนะคะ
ถ้ากับว่าตอนนี้ก็คือทำใจ
แต่จะมากไอ้มากพอ
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปตรงหมอก่อนแป๊บนึงหมอบอกไหมว่าอายุยังน้อยแต่ทำไมถึงเป็น
หมอไม่พูดคำที่เจ็บปวดแบบนั้นแต่ว่า
มันอยู่ที่การใช้ชีวิต
หนึ่งไม่คนพูดย้ำมาตลอด
ใช่ แต่ว่าหมอก็เหมือนแบบเอออยากให้แบบเหมือนระวังจริงๆเหมือนช่วงที่หนูเป็นอ่ะเขาแบบอยากให้หนูนอนนิ่งๆไปเลยเขาพูดว่าแบบจริงนอนนิ่งๆดีที่สุดเลยแต่ว่าหนูก็แบบเหมือนเออมั่นหน้ามากขอออกไปทำงานแล้วเขาก็แบบเออไม่เป็นไรครับถ้าไม่ไหวก็กลับมาก็ได้กลับมาจริง
จริงเออ
ถ้าถ้าถ้ากับว่าตอนนี้คือทำใจได้แล้วที่แบบจะอยู่กับมันไปตลอด
อ่า
ทำใจไม่ได้แต่ว่าไม่ไม่แบบเหมือนไม่ไม่รู้ต้องทำหมายถึงว่าไม่มีทางอื่น
ไม่
อ่ะก็คือพยายามจะใช้ชีวิตไป
แล้วอะไรเงี้ยใช่
รู้จักกัน
กับมัน
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
โอเค
อ่ะโอเคค่ะเหนิงขอบคุณค่ะลูก
โอเค
ขอบคุณค่ะค่ะ <laughs>
ถ่ายเป็น